สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องโมมี่คำคูณลำเพลิน Official อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราถึงพื้นที่แล้วที่อำเภอปลาปากนะคะ จังหวัดนครพนมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้างานนะคะ ทางเข้าก็จะมีร้านค้านะคะ ร้านค้าสองฝั่งเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้ก็จะตั้งเป็นประมาณรูปตัว L นะคะ สองฝั่งก็จะมีค่ะเป็นร้านลูกชิ้นร้านยำ
วันนี้คุณแม่มาขายสุกี้นะจ๊ะ
จ้า
ตาม ตามคนสวยมาตลอด
<laughs>
ซูชิมาเจอกันนะวันนี้
ค่ะโอ้ซูชิคำใหญ่มาก
เจ้าเดิมเจ้าเดิมที่อยู่นายอวันนั้น
เจ้าเดิม อ๋ออยู่ระยองวันนั้นนะคะ นี่วันนี้มาถึงนครพนมนะคะ นี่อะไรเป็นร้านลูกชิ้น อันนั้นก็จะเป็นร้านลูกชิ้นเหมือนกันแล้วก็ปลาหมึกนะคะ ก็จะมีปลาหมึกย่าง วันนี้ร้านค้าเยอะค่ะทุกคน วันนี้ร้านค้าก็เยอะอยู่นะคะ มีผลไม้ดองนะคะ มีแมลงทอดลูกชิ้นทอด อุ๊ยวันนี้ร้านค้าเยอะมากนะคะอ่ะตอนนี้เราถึงหน้างานแล้วก็ประตูทางเข้าแล้ว เดี๋ยวพาเข้าไปดูบรรยากาศการตั้งเวทีข้างในนะคะ มาแล้วจ้าฮอดแล้วโอ้ตอนนี้เวทีของเราใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ยคะถ้าเปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบแปดสิบนะคะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณข้างในงานนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเต็นท์กองอำนวยการหรือว่าไว้สำหรับเจ้าหน้าที่นะคะ นี่ค่ะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ ไปค่ะกันต่อไปกันต่อนะคะ ที่ โอ๊ยพี่น้องเพิ่นก็เข้าใจเขียนป้ายเนาะ เบิ่งใส่เบิ่งอันสิให้พี่น้องเบิ่งป้าย <laughs> อันนี้ป้ายเพิ่นเขียนจองอันสาดไว้เด้อค่ะเด้อ โอ๊ยพี่น้องขาสะออนคนสวยเพิ่นเขียนป้าย อันนี้ก็สิเป็นอั่นเข้ามาข้างในแล้วนี่อุ๊ยพี่น้องเรามาปูสาดปูเสื่อจองจองที่ไว้แล้วค่ะพี่น้อง นี่หน้าเวทีนี่คือปูจองเยอะแล้วนะคะ ก็สิเป็นบรรยากาศแบบบ้านเราล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ปูสาดปูเสื่อ
สากับบ่มีหมองปลูกเลย
<laughs> มาก่อนปูหน้า มาช้าปูหลัง
ใกล้กันนี่แหละไม่ต้องไปไกลหรอก
<laughs> ต้องไปไกล เต็นท์อยู่ เต็นท์อยู่ใกล้ๆกัน
ที่หมอลำขึ้นกี่โมง
น่าจะประมาณ คร่าวๆน่าจะประมาณสามทุ่มหรือสองทุ่มกว่าประมาณนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถ รถขนไฟประดับนะคะ ตอนนี้ก็สแตนด์บายรอที่จะขึ้นสู่เวที <laughs> นะคะ ตอนนี้ก็รอให้เวทีตั้งเสร็จโดยสมบูรณ์นะคะ ยกคานป้ายคานไฟขึ้นก็จะเป็นรถไฟที่จะมาจอดข้างเวทีเพื่อที่จะเอาไฟขึ้นประดับนะคะ ส่วนคันนี้ก็ เอ็น ซี Broadband นะคะ ก็รถขนฉากนี่ไงคะ คุณพี่โอ คุณพี่ ค่ะ ก็จะเป็นฉากเนี่ยค่ะ สีชมพู สีชมพู สีเหลือง สีฟ้าเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นรถคันนี้นะคะ เอ็น ที Broadband ที่จะขนฉากสวยๆ ฉากความอลังการก็จะเป็นรถคันนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นการติดฉากนะคะ โดยเจ๊ เจ๊กร เจ๊โฮม สาวสวย นี่ค่ะ เจ๊โฮม โอ้ วันนี้ใส่หมวกสีชมพูหวานเชียวนะคะ นี่ก็จะเป็นเจ๊โฮม เจ๊กรนะคะ ที่จะเป็น อ่า ฝ่ายประดับฉากนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพี่ๆทีมงานนั่นบ่หลับบ่นอนกะกำลังเอาจอ แอล อี ดี ขึ้นไปติดตั้งนะคะ จอ แอล อี ดี พี่น้องเขาก็สิมี ถ้าเปรียบนี่ก็จะเป็นเหมือน number นะคะว่า number นี้ติด ติดช่องนี้ช่องนี้นะคะ แล้วก็จะไล่ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าติดสลับกัน จอมันสิสลับกันไหมคะพี่น้อง นะคะ ตอนนี้เวทีเราคือว่า เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ รถลำโพงก็สแตนด์บายข้างเวทีเรียบร้อยนะคะ อ่า เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง พาไปอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> สวัสดีค่ะ ปูสาดแล้วบ่แม่
ปูซ่าแล้ว
ปูแล้ว
จ้ะ
ปูใส่บันทางหน้าเลย
เด้ค่ะมองผนังอยู่สองผืนนะเมื่อเอาอีอยู่เมื่อ้เอาอีชาติมันน้อย
โอ้นี่ โอ แต่ว่า
เพราะว่ามู่แล้วมาหลาย
อ๋อ หมู่มาหลาย
ก็เลยเมื่อเอาชาติอีก
นี่ หน้าเวทีนี่แหละมันจั่งเต้นม่วนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
นี่ อันนี้อยู่ อั่น อำเภอปลาปากเลยบ่คะหรือว่า
จ้าแม่อยู่อยู่อยู่อำเภอเรนู
อ๋อ อำเภอ อำเภอเรณ
จ้าอยู่อำเภอเรนูแต่อยู่ไกลบ้านบ้านไปอยู่นี่
ู อ๋อแต่ว่าอยู่ใกล้ๆใช่ไหมคะ
ห่างจากหนองฮีไปลัก สองลักกิโลก็ฮอดบ้านอยู่ไกลๆมาปูซาดไว้หมู่ผลายมาปูซาดแล้วซาดผัดผืนน้อยแบบนี้นะซาดผืนน้อยก็เมื่อเอาอี
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวอั่น บอก บอก บอกหมู่เอามาเพิ่ม <laughs> มาเพิ่มค่ะ
มาเพิ่มมาเพิ่ม
คุณแม่ขอบคุณนะคะ
จ้า หมุนหมุนมือแรง
จ้า นี่พี่น้องค่ะ ขออภัยเด้อ เสียงอาจจะแหบแหน่นิดหนึ่ง นี่ครับ เรา เราพามาดูฝั่งนี้นะ ว่าไงคะ นี่ค่ะ ส่วนรถคันนี้ก็จะขน อ่า <coughs> คานไฟหรือว่าป้ายผู้สนับสนุนแล้วก็จอ แอล อี ดี นะคะ นี่ ก็จะขนนี่ค่ะ ป้ายผู้สนับสนุนบริษัทคำคูณ ผงซักฟอกสามแจ๋ว สมโอที นะครับ ปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณ แล้วก็ เอ็น จี บอร์ดแบนด์ ก็จะเป็นรถคันนี้นะคะ ที่จะ เอ่อ ขนป้ายผู้สนับสนุน แล้วก็จะอาจจะมี เอ่อ จอ แอล อี ดี ด้วยนะคะ ฝั่งนี้ลำโพงก็ขึ้นเรียบร้อยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เรียบร้อย แต่ว่าช่วงนี้ศิลปิน อั่น เพิ่นจะพักผ่อนนะคะ บ่ว่าจะเป็นศิลปินนักร้องหมอลำ หรือว่าจะเป็น อ่า ทีมแดนซ์ของเรา เขาตอน อั่น ช่วงนี้จะเป็นช่วงพักผ่อนนะคะ ยังบ่อยากรบกวนเพิ่น ให้เพิ่นพักผ่อน อ่า ให้เต็มที่เนาะค่ะเนาะ มื้อแลงก็จะได้มีแรงสู้ อ่า มีแรงแบบโชว์ความสวยความงามนะคะ ให้พี่น้องได้รับชมนะคะเนาะ เสร็จแล้วครับพี่น้อง พื้นที่มื้อนี้ก็กว้างขวางค่ะ นี่เป็นพื้นสนามหญ้านะคะ ก็จะมี เขาเอิ้นหยังเกาะดินแดงบ่ครับพี่น้องนี่ สนามกว้างขวางค่ะ นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปหาครัวแม่นุ้ย ตอนนี้แม่นุ้ยกำลังทำกับข้าวอยู่ สวัสดีค่ะ แม่นุ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ โอ้กำลังเฮ็ดหยัง เด็ด เด็ดพริก เด็ดพริกนี่คือเมนูหยังคะนี่
เมนู ป่นปลา
ป่นปลา
จ้ากับผัก
กับผักลวกเนาะแม่นบ่
ผักเด็ด
ผัก
อืมผักลวกแม่น
เลิศ
จ้า
อันนี้ล่ะคือเมนูแซ่บ
แม่
ป่นกินกับผัก
อย่าลืมมาเด้อ
มื้อนั้นก็พลาด
พลาดค่ะอย่าพลาดค่ะอย่าพลาดดูเลยค่ะมา
อิหยังเกาะ อั่นป่นใส่ อั่น หม้อนึ่งมื้อนั้นก็พลาด
เอออย่าพลาดค่ะบ่ต้องพลาดค่ะมื้อนี้เอาแต่ผักกับพ่อใจเด้อแซ่บอยู่เด้อผักแม่หนุ่ยก็ได้
อา แซ่บนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นผักลวก อุ๊ย ผักกะหล่ำเนาะ
อ้าวมาเด้อ
กินกับป่นพี่น้องเอ้ย นี่ ของแซ่บเด้อ
แม่น ห้ามพลาดเด้อ
อันนี้ต้มหยังนี่ อั่น คุณพี่คะ
พวกพี่ต้มผักโอ้ต้มปลา
อ๋อ ต้มปลา
ผักไว้แล้วจ้า
ต้มปลา ปลาเราก็สับไปเรียบร้อยเนาะ เหลือแต่จะลงหม้อ แล้วก็ต้ม อา ตั้งหม้อเรียบร้อยนะคะนี่แล้วก็จะเป็นครัวแม่นุ้ยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ให้คุณแม่ได้ทำกับข้าวก่อนนะคะ กับคุณพี่นะคะ โอเคคุณแม่คะขอบคุณนะคะ เสียงเสียงเริ่มจะบ่มี เสียงเริ่มตามบอสไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหลังเวทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณค่ะ ก็จะขนเอ่อกล่องกล่องเสื้อผ้ากล่องอุปกรณ์ของทีมศิลปินหมอลำหรือว่าทีมแดนซ์ของเรานะคะ ก็จะเป็นรถคันนี้เนาะนี่ค่ะ ก็จะเป็นรถคันนี้นะคะที่ขนอุปกรณ์นะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหลังเวทีนะคะ ตอนนี้ก็ทีมอัน <coughs> ทีมอันบ่หลับบ่นอนเราก็กำลังเร่งมือนะคะ ตั้งเวทีแล้วก็ประดับฉาก อันนี้ก็จะเป็นรถปั่นไฟนะคะอ่าเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นค่ะมาแล้วค่ะ เราเจอรถอีกหนึ่งคันแล้ว อันนี้จะเป็นรถโสมโอทีนะคะ ก็จะขนชุดขน ชุดความอลังการนะคะ จะเป็นชุดเขาเอิ้นชุดอิหยังกับพี่น้องขนนกบ่นี่ก็จะขนชุดความอลังการนะคะอ่าก็จะเป็นรถอ่าโสมโอทีนะคะคันนี้เนาะนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลังเวทีบรรยากาศหลังเวทีนะคะ คะ <chuckles> นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทีมขนชุด <chuckles> อันนี้ใครคะไม่เปิดเผยหน้าใช่ไหม
ห้ามตกใจนะ กลัวมาก
อันนี้แม่โดมนะคะเอาละค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวคลิปนี้เราเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องโมมี่คำคูณลำเพลิน Official ด้วยนะคะอ่าฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องเราแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ